เรายังอยู่ในเรื่องของการแนะนำส่วนประกอบนะครับ ลองมาดูในส่วนของ Panel ควบคุมการทำงานนะครับ อยู่ทางด้านขวามือทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำส่วนประกอบที่มีเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ในเวอร์ชันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของคำสั่งนะครับที่ถูกจัดเก็บให้เป็นลักษณะของปุ่มที่คลิกขึ้นมาแล้วก็เลือกใช้งานได้ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ส่วนที่ปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นหน้าต่างเล็กๆ ซึ่งจะเป็น Panel นะครับที่อยู่ทางด้านขวามือหรือว่า Palette ที่อยู่ทางด้านขวามือนั่นเอง แต่ว่าการจัดเก็บให้อยู่ในลักษณะนี้นั้นจะทำให้เราสามารถที่จะเลือกใช้งานขึ้นมาได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ช่วยในการประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าหน้าต่างเหล่านี้ก็ค่อนข้างจะกินพื้นที่การทำงานของเราเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเมื่อ Palette หรือว่า Panel ได้ถูกจัดเก็บให้อยู่ในรูปแบบของ Button Palette แล้วก็จะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่มีเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับ ต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดของหน้าต่าง Panel กันบ้างนะครับ Panel นั้นจะเป็นหน้าต่างย่อยนะครับที่รวบรวมคุณสมบัติการทำงานของเครื่องมือต่างๆ ให้เราเลือกปรับแต่งการใช้งานได้อย่างง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องเปิดหาที่แถบเมนูบาร์ข้างบนนะครับ ซึ่ง Panel ทั้งหมดนะครับจะมีอยู่ สิบเจ็ด คุณสมบัติด้วยกัน ซึ่งผมจะกล่าวเป็นเบื้องต้นนะครับ อาจจะไม่ได้แนะนำทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นนะครับเราสามารถที่จะเปิดปิด Panel ได้นะครับ จากในส่วนของเมนู Windows ที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับมาในส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างหลายๆรูปแบบขึ้นมาให้เราเห็น ซึ่งเครื่องหมายนะครับที่เป็นเครื่องหมายถูกอยู่ด้านหน้า แสดงว่าหน้าต่างนั้นได้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ และถ้าผมลองคลิกเลือกที่ในส่วนของตรงนี้นะครับ Channel ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ ปิดที่เครื่องหมายกากบาทนะครับ ก็เป็นการปิดไปแล้ว นี่เป็นการเปิดปิด Panel นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะสลับตำแหน่งในส่วนของ Panel นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ เนื่องจากว่าการปรับรูปแบบโครงสร้างของกลุ่มคำสั่งต่างๆ จะค่อนข้างอิสระนะครับ อย่างเช่นในส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนของ Navigator ถ้าผมคลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนต้องการให้ส่วนของการแสดงผล Navigator อยู่ด้านล่างสุดก็สามารถทำได้ โดยคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างครับ ค่อยๆเลื่อนลงมา จะเห็นว่าจะมีสีฟ้าปรากฏขึ้นมาเป็น background ด้านหลังนะครับ ถ้าในลักษณะของสีฟ้าที่เป็นเส้นแบบนี้จะเป็นการแทรกเข้าไป เห็นไหมครับ และก็จะเป็นการขยับนะครับในส่วนของ Panel ที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาด้านบน แต่ถ้าเราต้องการที่จะแทรก Navigator ตรงนี้นะครับ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ Color นะครับ ของ Swatches ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ ก็เพียงแค่คลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนมาวางไว้ สังเกตนะครับ จะปรากฏกรอบสีฟ้าขึ้นทั้งหมดนะครับ ในส่วนของพื้นที่บริเวณ Color นะครับ แล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับ Navigator ของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Panel ตรงนี้แล้ว ก็เลือกการทำงานได้นะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะจัดให้ Navigator นั้นเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งเลยก็เลื่อนมา แล้วก็ให้ขอบสีฟ้าขึ้นเฉพาะบริเวณที่เป็นเส้นเชื่อมต่อระหว่าง Panel นะครับ ก็จะเป็นการแทรกเข้าไปนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะเลื่อนในส่วนของ Panel ต่างๆ ออกมาข้างนอกได้เลยนะครับ แล้วก็มาจัดวางตามตำแหน่งต่างๆ ที่เราต้องการได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ Panel ที่เราต้องการก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าหน้าต่างส่วนอื่นๆ หรือว่าหน้าต่างที่เราต้องการนั้น อาจจะถูกจัดนะครับอย่างไม่เป็นระเบียบนะครับ หมายถึงว่าเมื่อเราทำงานไปแล้ว การวางหน้าต่างนั้นค่อนข้างที่จะสับสนนะครับ เราสามารถที่จะปรับให้กลายเป็น default หลักของโปรแกรมได้ ก็คือว่าเป็นการยุบหน้าต่างทั้งหมดเข้าไปสู่ default พื้นฐานนะครับ ก็คือเราก็มาที่ในส่วนของ Windows นะครับ แล้วก็เลือกที่ Workspace จากนั้นก็มาที่ Default Workspace นะครับ หน้าต่างทุกอย่างของเรานะครับ จะกลับเข้าไปสู่โหมดเดิม หรือว่าตำแหน่งเดิมที่เป็นส่วนเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับ ว่าถ้าเราดึงหน้าต่างออกมาเยอะแยะแล้วนะครับ แล้วต้องการที่จะจัดเก็บหรือว่าต้องการที่จะปิด ถ้าสมมุติว่าเราจำไม่ได้ก็สามารถที่จะให้เลือกเป็น default window ไปเลยก็ได้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับสำหรับเรื่องของการปรับ panel ต่างๆ ครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการนำเอารายละเอียดในส่วนของ panel นะครับ เพื่อที่จะไปประยุกต์เข้ากับการใช้งานนะครับ บาง panel นั้นอาจจะจำเป็นอยู่เรื่อยๆ ในการใช้งานก็สามารถที่จะเลือกขึ้นมาโดยเฉพาะ แต่ถ้าบาง panel ที่เราไม่ใช้เลยก็ปิดไปได้นะครับ